สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊แนนทำนายทายทักและคานิพามูนะคะ วันนี้เจ๊แนนอยู่ที่วัดสมานรัตนาราม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เห็นองค์พระพิฆเนศด้านหลังไหมคะ พระพิฆเนศองค์นอนนั่นเองนะคะ ที่ฉะเชิงเทราแห่งนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ดูบรรยากาศแบบวันนี้คึกคักมากเลย เพราะว่ามีคนมาขอพรมาไหว้สักการะบูชาองค์พระพิฆเนศกันค่ะ แล้วก่อนที่จะไปดูว่าจะทำการไหว้หรือว่ามีต้องมูอะไรยังไงบ้างนะคะ ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศสถานที่รอบๆวัดสมานรัตนารามแห่งนี้ค่ะ
วัดสมานรัตนาราม หรือที่เรียกว่าวัดสมาน ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง ใกล้กับโครงการเขื่อนทดน้ำบางปะกง ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระพิฆเนศ เสวยสุขปางใหญ่ ซึ่งประชาชนทั่วไปนิยมสักการะบูชา และมีพิพิธภัณฑ์ ซึ่งรวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับวัดและพระพิฆเนศให้นักท่องเที่ยวได้ทราบกันอีกด้วย
หลังจากที่เราได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปไหว้กันข้างในค่ะ ตามมาเลยค่ะโอมสีคเนสายนะมะหาโอมสีคเนสายนะมะหาโอมสีคเนสายนะมะหา โอมนะโมภควเตคชานายะนะมะหะ หลังจากที่เราไหว้ข้างในนะคะ เราก็จะนำธูปออกมาปักที่หนูข้างนอกนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสามกระถางก็เลือกเอาตามใจชอบเลย มีความเชื่อกันว่าในศาสนาฮินดูนะคะ หนูก็คือบริวารของพระพิฆเนศค่ะ อันนี้ความเชื่อส่วนตัวของแม่หมอนะคะ ก็แม่หมอจะติดที่เท้า ติดที่เท้าเนี่ยเวลาเดินทางไปไหน ก็จะแบบว่าปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตราย และเหมือนกับว่ามีกำลังวังชาในการที่จะลุกขึ้นยืนในการต่อสู้ปัญหาค่ะ แล้วส่วนถ้าเกิดว่าปิดทองที่ท้องก็คือความอุดมสมบูรณ์ กินอิ่ม คือมีกินมีใช้ตลอดนะคะ แล้วติดที่ หัวศีรษะก็คือจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญาค่ะ นอกจากพระพิฆเนศองค์นอนนะคะ ณ สถานที่แห่งนี้ก็ยังมีพระพิพระพิฆเนศปางยืนปาฏิหาริย์หนึ่งร้อยแปดกร ซึ่งหาจากที่ไหนเนี่ยจะไปหาบูชาคือหายากมาก แต่ที่นี่มีประดิษฐานอยู่ณวัดแห่งนี้ ท่านสามารถมากราบไหว้สักการะบูชาได้ค่ะ นอกจากที่นี่ที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้นะคะ มีท่านพระพิฆเนศแล้ว ก็ยังมีหลวงพ่อปลดหนี้ ซึ่งหลายๆคนรู้จักหรือว่าเคยไปกราบไหว้ ถ้ามาที่นี่ก็คือมาไหว้หลวงพ่อปลดหนี้ได้ที่นี่เช่นเดียวกันนะคะ งาสวยมาก สูงใหญ่สง่ามาก สำหรับใครที่มาที่นี่ก็มีช้างนะคะ ก็สามารถมาให้อาหารช้างได้นะคะ หรือว่าจะขึ้นนั่งหลังช้างก็ได้นะคะ เพื่อเสริมบารมี ยศศักดิ์ยศถาบรรดาศักดิ์เสริมบารมีนะคะ ให้คนที่มานั่งบนหลังช้างค่ะณตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ที่หน้าอุโบสถหลวงพ่อโต และซึ่งด้านหลังของเจแนนนี้นะคะ เห็นไหมคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ใครที่มาที่นี่นะคะ หลังจากกราบสักการะพระพิฆเนศแล้วก็ยังมาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณแห่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีความเชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณมีหลายปางไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณท้าววิรุฬหกหรือท้าวกุเวนนะคะ ก็เป็นองค์เดียวกันแต่มีหลายปางมากนะคะ แต่มาที่นี่ขอพรเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน เพราะท้าวเวสสุวรรณขึ้นชื่อหรือว่ามีความเชื่อโบราณเก่าๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องท่านเป็นผู้ที่ควบคุมสมบัติมีสมบัติมหาศาลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาบูชามาขอพรไหว้ด้วยใจที่ศรัทธาจริงๆ แล้วกระทำความดีแล้วลงมือทำงานไม่ใช่อยู่เฉยๆนะคะ พรนั้นก็จะเกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่ที่หน้าอุโบสถนะคะของหลวงพ่อโตซึ่งเก่าแก่ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีเลยทีเดียว เจ๊แนนจะพาเข้าไปชมด้านในอุโบสถกันนะคะ ตามมากันเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โตเสนโตวรธัมเมนะโตสัทธานิสุเววเรโตสังอากาสีชันตุนังโตสาจิตตังนมามิหัง หลังจากที่เราได้กราบขอพรไหว้พระพิฆเนศนะคะ แล้วก็องค์เทพต่างๆที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดสมานรัตนารามแห่งนี้นะคะ ใครที่ไม่ว่าจะบูชาสายเทพ หรือสายฮินดู สายจีน หรือสายพุทธนะคะ ที่วัดแห่งนี้มีให้ครบเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะคาเนะคอฟฟี่ที่สนับสนุนรายการให้กับเจ๊แนนทำนายทายทัก แล้วนอกจากนี้ใครยังไม่ได้ subscribe เอ่ย ช่วยกด subscribe กันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารหรือว่าวิธีการมูว่าจะไปมูที่วัดไหนบ้างนะคะ กดติดตามกันเลยค่ะสำหรับวันนี้เจ๊แนนขอตัวลาก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ